จอมเทพโอสถตอนที่ 112 เป็นเพียงตัวประกอบ ข้าไม่ไป หากไปกับเจ้า ข้าคงจะมีชีวิตรอดหรอก หลิวหลัวซุยปฏิเสธในทันที ภายใต้สถานการณ์เช่นนี้ นางจะไม่ไปกับ Ye Yuan เด็ดขาด ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น ไม่ว่า Ye Yuan จะพูดจริงหรือเท็จ นางก็ไม่กล้าเสี่ยงอยู่ดี หากสิ่งที่ Ye Yuan กล่าวเป็นความจริง เขาก็รู้ได้ทันทีว่า นางมีส่วนเกี่ยวข้อง และเมื่อเป็นเช่นนั้น คิดหรือว่านางจะรอด และหากเขากล่าวเท็จ แสดงว่าเขาต้องล่อลวงนางเพื่อแก้แค้น เมื่อเป็นเช่นนั้น นางก็ไม่รอดอยู่ดี เมื่อสถานการณ์เป็นเช่นนี้ Ye Yuan ไม่สนว่าหลิวหลัวซุยจะตอบว่าอะไร เพราะแม้ว่านางจะไปหรือไม่ไป นางก็ไม่สามารถเลือกได้ ท่านมีความเห็นว่าอย่างไรศิษย์พี่ซู Ye Yuan มองไปที่ซูเหยียนหานพร้อมกับเอ่ยปากขึ้นมา ในตอนนี้มันชัดเจนแล้ว หากเขาเห็นด้วยกับ Ye Yuan สถานการณ์ทุกอย่างก็จะถูกแก้ไขได้เพียงแค่การเจรจาเท่านั้น แต่หากเขาไม่เห็นด้วยกับ Ye Yuan เรื่องนี้ ที่จะสะพัดออกไปทั่วสำนัก พร้อมกับคำนินทามากมายตามมา และแน่นอนว่าในใจของซูหยินฮานไม่เห็นด้วยอย่างมาก แต่เมื่อเขามองรอบข้าง ต่างก็มีผู้คนมากมายที่กำลังจับจ้องคำตอบของเขาอยู่อย่างใจจดใจจ่อ อย่าไปไกลล่ะ Ye Yuan นี่เจ้าคิดว่าตนเองเป็น ผู้อาวุโสแห่งสำนักตุลาการต้าชิงงั้นหรือ ที่เจ้าจะสามารถสั่งใครก็ได้ และทุกคนก็ต้องปฏิบัติตามเจ้าเสมอไป ซูหยินฮานกล่าวออกไปด้วยน้ำเสียงต่ำ แน่นอนว่าไม่ใช่ผู้อาวุโสแห่งสำนักตุลาการต้าชิง และหากเป็นผู้อาวุโสจริงๆ ข้าคงไม่ลอบสังหารคนอื่นอย่างไร้ศักดิ์ศรีอย่างผู้อาวุโสบางคนแน่นอน Ye Yuan กล่าวพร้อมกับยิ้มให้ซูหยินฮานบางๆ ทุกคนต่างเข้าใจถึงความหมายของ Ye Yuan ที่กล่าวยืนอย่างดี ที่กำลังเหน็บแนมซูยู่ไปที่แอบลอบสังหารเขาหลังจากที่เพิ่งสังหารหลินเทียนเฉินไปหมาดๆ ฮึ Ye Yuan เจ้าทำตัวของเจ้าเอง ข้าจะไปรายงานเรื่องนี้ให้กับตุลาการต้าชิงด้วยตัวของข้าเอง ทันทีที่ตุลาการต้าชิงได้รับเรื่อง พวกเขาจะตัดสินเจ้าอย่างยุติธรรม ซูหยินฮานกล่าวออกมาพร้อมกับหัวเราะและเยาะเย้ย ในขณะที่เขากล่าวจบก็เกิดเสียงพึมพำในหมู่ฝูงคน ไม่มีใครรู้ว่าผู้อาวุโสที่หนึ่งแห่งตุลาการต้าชิง คือผู้อาวุโสสองแห่งตระกูลซู ดังนั้น ซูหยินฮานจึงกล้ากล่าวออกมาได้อย่างไรว่าจะตัดสิน Ye Yuan ด้วยความยุติธรรมกัน เมื่อเรื่องเป็นเช่นนี้ พวกเราคงต้องคุยกันด้วยกำปั้นอย่างเดียว เพียงเสี้ยวอึดใจ Ye Yuan ก็ยกมือขึ้นมาพร้อมปล่อยคลื่นอาญาที่8ออกไปทันที ในตอนนี้ Ye Yuan อยู่บนจุดสูงสุดของอาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณระดับ9 ดังนั้นคลื่นอาญาที่8ครั้งนี้มันอัดแน่นไปด้วยพลังอย่างเหลือเชื่อ และซูหยินหานก็ไม่คิดว่า Ye Yuan จะโจมตีออกมาเช่นนี้ จึงทำให้เขาลดเกราะลมปราณลงอยู่ แต่อย่าลืมไปว่าเขาเป็นถึง1 ใน 10แห่งหอนักสู้ ดังนั้นเขาจึงไม่ถอยกลับไปแต่อย่างใด กลับกันเขาได้ยกมือขึ้นพร้อมกับโจมตีสวนกลับในทันที วรยุทธ์ระดับขั้น2ฝ่ามือยูไล รอยยิ้มที่เปลี่ยนไปด้วยแรงอาฆาตได้ปรากฏจากใบหน้าของซูหยินหาน เขาคิดว่าอย่างไง Ye Yuan ก็จะต้องบาดเจ็บและกระอักเลือดออกมาแน่นอน เพียงแค่อาณาจักรแก่นแท้แห่งลมปราณระดับ9จะไปสู้อะไรกับตัวของเขาได้ หากก่อนหน้านี้เขาตั้งตัวได้แต่ก็บางที Ye Yuan อาจจะตายไปแล้ว ไม่ว่าจะเป็นหัดขึ้นอาญาชั้นฟ้าจะทรงพลังเพียงใด แต่มันก็เป็นเพียงวรยุทธ์ระดับหนึ่งที่ไม่สมบูรณ์เท่านั้น อย่างมากสุด ก็พอที่จะใช้มันต่อกรกับนักสู้ระดับอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณในระดับหนึ่งได้เท่านั้น และอย่าลืมไปว่าคู่ต่อสู้ของ Ye Yuan ตรงหน้าคือใคร ซูหยินหานมีพลังถึงอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับ3และยังเป็น1 ใน 10แห่งหอนักสู้อีกด้วย หากให้เปรียบเทียบกันจริงๆ หัดขึ้นอาญาชั้นฟ้านั้นเหนือฝ่ามือยูไรแต่ในแง่ของพลังของผู้ใช้ซูหยินหานนั้นเหนือกว่า Ye Yuan ซูหยินหานเห็นว่าการทำเช่นนี้ Ye Yuan ล้นหาที่ตายชัดๆ และสิ่งที่ซูหยินหานจะต้องระวังจริงๆ คือ วูหลัวเฉิน และไม่ใช่ Ye Yuan แต่อย่างใด และแม้ว่าความแข็งแกร่งของ Ye Yuan จะเทียบเคียงกับศิษย์ระดับเทวะ แต่มันก็เป็นเพียงศิษย์ระดับเทวะที่เพิ่งเลื่อนระดับเท่านั้น อาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับ3และอาณาจักรแก่นแท้แห่งป่าระดับ9ความห่างกันระหว่างชั้นพลังนั้นแตกต่างกันอย่างสิ้นเชิง บุ้มบุ้มบุ้ม การปะทะครั้งนี้ซูหยินหานยังยืนไม่ขยับไปไหนแต่อย่างใดกับกัน Ye Yuan ได้ถอยไปไกลกว่า10 กว่าก้าวจะเห็นได้ ซูหยินหานขมวดคิ้วขึ้นมาอย่างไม่พอใจ เพราะผลที่เขาคาดเอาไว้มันช่างแตกต่างกับความเป็นจริงนั้นเหลือเกิน แม้ว่าจะเป็นการสวนกลับยังไม่ตั้งตัว แต่ซูหยินหานต้องใช้พลังถึง8 จาก 10 ส่วน ถึงจะสามารถต้านพลังอาณาจักรแก่นแท้แห่งป่าระดับ9นี้ได้ อาณาจักรหลอมรวมวิญญาณระดับ3ไม่สามารถโค่นอาณาจักรแก่นแท้แห่งป่าระดับ9ลงได้ในทีเดียว ไม่มีทาง เหตุใด Ye Yuan ถึงยังดูดีเช่นนี้ได้ นั่นเป็นถึงฝ่ามือยุนลายไม่ใช่หรือ ทีแรกข้าก็คิดว่า Ye Yuan จะบ้าบินเกินไปจริงๆ ที่โจมตีใส่เช่นนี้ และข้าคิดไม่ถึงเลยว่าเขาจะแข็งแกร่งขึ้นถึงเพียงนี้ได้ นั่นแหละสวยงาม ฝ่ามือของเขาบางทีอาจจะแข็งแกร่งจนติดอันดับแห่งหอนักสู้แล้วก็เป็นได้ข้ากล่าวถูกหรือไม่ ผลการปะทะเมื่อสักครู่ของ Ye Yuan มันเกินความคาดหมายของทุกคนที่กำลังดูอยู่มาก หนึ่งคือต้องรู้ก่อนว่าพวกเขาไม่ใช่ศิษย์ระดับธรรมดาแต่เป็นศิษย์ระดับเทวะ และผู้ที่ติดอันดับหนึ่งในหอนักสู้ได้มีเพียงส่วนน้อยอย่างมากในหมู่พวกเขา และพวกเขาทั้งหมดต่างก็รู้ดีว่าฝ่ามือยุนลายนั้นมันทรงพลังเพียงใด เนื่องด้วยมันเป็นถึงวรยุทธ์ระดับ2ชั้นกลาง นอกจากนี้พวกเขายังรู้อีกว่าฝ่ามือยุนลายของซูยินฮานมีระดับความเชี่ยวชาญถึงขั้นสวรรค์ลือลั่น ซึ่งมันยิ่งทำให้ฝ่ามือนี้ทรงพลังขึ้นมากอีก แต่ Ye Yuan ก็ยังสามารถรับฝ่ามือนี้ได้โดยไม่บาดเจ็บแต่อย่างใดเลย วีรกรรมที่ผ่านมาของ Ye Yuan มันช่างเป็นเรื่องที่มหัศจรรย์อย่างมาก แต่แม้ว่าจะมากเพียงใดเขาก็ต้องมีขีดจำกัดบ้าง และ ที่เขาสร้างความตกตะลึงได้เรื่อยๆเช่นนี้ มันแสดงให้ผู้คนเห็นแล้วว่า Ye Yuan นั้นแข็งแกร่งเพียงใด แต่การต่อสู้ของ Ye Yuan ก่อนหน้านี้ทั้งหมด ล้วนต่อสู้ด้วยพลังในอาณาจักรแก่นแท้แห่งปราณทั้งสิ้น แม้กระทั่งในการปะทะกับหลินเทียนเฉินที่มีพลังสูงถึงอาณาจักรหลอมรวมวิญญาณครึ่งขั้นก็ตาม ความแข็งแกร่งของหลินเทียนเฉิน หากเปรียบเทียบจริงๆแล้ว เขาคงอยู่อันดับล่างสุดในหมู่ศิษย์ระดับเทวะ แม้ Ye Yuan จะสำเร็จเพียงแค่ระดับแก่นแท้แห่งปราณระดับ9ก็ตาม แต่ในขณะนี้หลายๆคนก็ต่างเชื่อว่ามันมากพอแล้วที่จะทำให้เขาอยู่ในอันดับที่เหนือกว่าศิษย์ระดับเทวะหลายคน เมื่อมองในความเป็นจริง จากระดับแก่นแท้แห่งปราณระดับ1กลายมาเป็นแก่นแท้แห่งปราณระดับ9โดยใช้เวลาเพียงเดือนนิดๆ มันแสดงให้เห็นว่า Ye Yuan เป็นผู้ที่เกิดมาพร้อมกับพรสวรรค์ในด้านการต่อสู้อย่างแท้จริง หลังจากที่ Ye Yuan ค่อยๆลดพลังลง เขาขมวดคิ้วและถามออกไปอย่างไม่พอใจว่า นี่หากเจ้ามีพลังเพียงแค่นี้ไว้โชว์ปาฮีสถานที่แห่งนี้คงไม่สมควรจะเป็นที่ของเจ้าหรอก Ye Yuan ไม่พอใจกับพลังของซูยินฮั่นอย่างมาก แต่ลึกๆแล้ว Ye Yuan ก็รู้ดีว่านี่ไม่ใช่พลังทั้งหมดของเขา การปะทะเมื่อครู่เขาเพียงแค่อยากดูพลังของ Ye Yuan เท่านั้น <laughs> ฮ่าฮ่าเจ้าก็โจมตีอย่างไม่ตั้งตัวเช่นนี้ แล้วเจ้าจะเอาเวลาจากไหนมาเล่นพลังกัน วูหลัวเฉินหัวเราะแห้งๆออกมา ทันทีที่ได้ยิน Ye Yuan ก็หันกลับไปชักสีหน้าใส่วูหลัวเฉินอย่างไม่สบอารมณ์เท่าไหร่ พร้อมกับ หันไปหาซูหยินฮั่น และยิ้มให้อย่างเขินๆ แต่สีหน้าของซูหยินฮั่นก็ยังคงมืดมนเช่นเคย ด้วยคำพูดเมื่อสักครู่ของ Ye Yuan มันได้ทำให้ทุกคนที่มองอยู่ ถอยห่างจากพวกเขาทั้งสามไป ทั้งๆที่ในคาและพวกเขาก็ถอยห่างอยู่แล้ว พวกเขาก็ต่างคิดว่า ไม่ว่าอย่างไงความห่างชั้นของระดับพลังมันก็เกินไปจริงๆ ความหวังของ Ye Yuan มันแทบจะไม่มีเลยด้วยซ้ำ และในสถานการณ์เช่นนี้ เจ้า Ye Yuan ยังจะไปยั่วยุเช่นนี้อีก สงสัยเจ้าบ้านี่อยากจะตายเอาจริงๆ ไม่ทันจะได้หุบยิ้ม Ye Yuan ได้ใช้ก้าวพริบตาพร้อมกับใช้นิ้วชี้ไปที่ร่างซูยินฮาน ดัชนีจิตเทพ ด้วยระดับพลังในปัจจุบันของเขาดัชนีจิตเทพจึงมีอานุภาพทะลุทะลวงเหนือกว่าคลื่นอาญาที่8เสียอีก วรยุทธ์การเพาะปลูกของจอมราชันวิญญาณมันไม่ใช่เรื่องเล่นๆ ตายไปซะ ซูยินฮานตอบสนอง Ye Yuan พร้อมกับโจมตีสวนกลับไปเขาได้ใช้ฝ่ามือยุนไลอีกครั้งแต่ในคานี้วูลั่วเฉินไม่ได้ยืนนิ่งๆแบบในคาแรกในเวลาเดียวกันวูลั่วเฉินจ้องไปยังขาของซูยินฮานพร้อมกับพุ่งโจมตีทันทีเมื่อเปรียบเทียบกับการโจมตีของ Ye Yuan การโจมตีของวูหลัวเฉินนั้นย่อมเหนือกว่าอย่างเห็นได้ชัดภายใต้การรับมือการโจมตีทั้งสอง มันไม่ได้ทำให้ซูหยินฮานตกใจเลยแม้แต่น้อย วรยุทธ์การเคลื่อนไหวของซูหยินฮานเป็นวรยุทธ์ระดับ2ซึ่งมีความเร็วมากกว่าวูหลัวเฉินประมาณ 1.5 เท่า ด้วยความห่างของ 1.5 เท่านี้ซูหยินฮานจึงมองฝ่ามือยุนลายของตนเองพร้อมกับหลบการโจมตีของวูหลัวเฉินแทน ในฐานะที่เป็น1ใน10แห่งหอนักสู้ซูหยินฮานตั้งใจจะสวนกลับในขณะที่หลบไปด้วยกัน อีกเพียงไม่กี่เสี้ยววินาทีการโจมตีทั้ง3ก็จะปะทะกันแล้วและไม่มีฝ่ายใดที่มีท่าทีจะออมแรงเลยสักคน แน่นอนว่าคนที่ซูหยินฮานกังวลในการปะทะครั้งนี้ยังคงเป็นวูหลัวเฉินเช่นเคยพร้อมกับเห็น Ye Yuan เป็นเพียงตัวประกอบเท่านั้น ตอนที่113 หวุดหวิด Ye Yuan ดูไม่พอใจกับการที่วูหลัวเฉินเข้ามาช่วยเท่าไหร่ เขารู้ดีว่าจะไม่ใช่การต่อสู้ระหว่างเขากับซูหยินฮานทันทีที่วูหลัวเฉินเข้ามาเกี่ยวข้อง ซูหยินฮานมีฝีมือสูสีกับวูหลัวเฉินจนบางครั้ง มันได้สร้างความวุ่นวายให้แก่ตัวของซูหยินฮานจนอย่างมากเช่นสถานการณ์แบบนี้ซูหยินฮานรู้สึกหดหู่ใจอย่างมากจนอยากจะกระอักเลือดออกมาเลยด้วยซ้ำ ซูหยินฮานมีฝีมือที่จะด้อยกว่าวูหลัวเฉินเล็กน้อยแต่เนื่องด้วยบางอย่างจึงทำให้วูหลัวเฉินไม่ติด1ใน10แห่งหอนักสู้ แม้จะไม่ติดแต่ซูหยินฮานก็รู้สึกถึงความแข็งแกร่งของวูหลัวเฉินดี ในการมาเจอกันกับวูหลัวเฉินเช่นนี้ เขามั่นใจอย่างมากว่าเขาสามารถหลบวูหลัวเฉินได้ภายใน100หมัด แต่ Ye Yuan ที่เป็นผู้จุดชนวนการต่อสู้นี้ขึ้นมาเขาได้สร้างความกดดันในสถานการณ์เช่นนี้อย่างรวดเร็ว และแม้ว่าการโจมตีของ Ye Yuan จะไม่ได้เป็นภัยต่อตัวของเขาเลยก็จริงแต่โดยอานุภาพของการโจมตีของ Ye Yuan มันทำให้ซูหยินฮานรู้สึกไม่ดีสักเท่าไหร่ที่ต้องมาเจอกับวรยุทธ์คลื่นอายะที่8และราชินีจิตเทพเช่นนี้แต่อย่างไรก็ตามนั่นคือมุมมองของผู้คนที่กำลังมองอยู่เท่านั้นแต่ตัวของซูหยินฮานเองก็อาจไม่คิดเช่นนั้น ซูหยินฮานไม่เสียเปรียบเลยแม้แต่น้อยแม้จะต้องรับมือกับสองคนเช่นนี้ นี่คือพลังต่อสู้ของ20อันดับแรกแห่งหอนักสู้ พวกนี้ล้วนเป็นปีศาจกันทั้งนั้นทั้งซูหยินฮานและวูหลัวเฉินก็ต่างแข็งแกร่งขึ้นมากหลังจากการประลองของหอนักสู้ แน่นอนว่า 20 อันดับแรกแห่งหอนักสู้มีพลังสูงจนสร้างระยะห่างจากพวก 20 อันดับหลังได้อย่างสิ้นเชิง ความแตกต่างของ 20 อันดับแรก มันมีอะไรที่มหาศาลอย่างมาก และส่วนใหญ่ที่ อันดับเปลี่ยนกันก็เปลี่ยนในเฉพาะผู้ที่อยู่ใน 20 อันดับแรกทั้งสิ้น ตำแหน่ง 20 อันดับแรกมันเป็นอะไรที่ยากเกินสำหรับคนอื่นๆที่จะติดเข้าไปในนั้นแล้วในขณะนี้ เจ้าบ้านั่นคล้ายกับบูโรเฉินเหลือเกิน หลังจากนี้อีกไม่นานอาจจะเลื่อนขั้นขึ้นจนติดอันดับ1ใน 20 อันดับแรกแห่งหอนักสู้ก็เป็นได้ ข้ารู้สึกว่าเขาเนี่ยแหละจะขึ้นมาเป็นศิษย์พี่หลงคนต่อไป ที่ข้ารู้เช่นนี้เป็นเพราะเจ้าสหายคนนี้มันช่างบ้าบินเหลือเกิน ไม่เพียงแค่การเพาะปลูกพลัง และมันรวมไปถึงวรยุทธ์การต่อสู้อีกด้วย อย่างไรก็ตาม ไม่ว่าสองคนนี้จะบ้าบินเพียงใด แต่พวกเขาก็บ้าไม่เท่าเจ้า Ye Yuan หรอก เจ้าสหายคนนี้มันไม่ใช่คนแล้ว ดูเจ้านั่นสิ กลายมาเป็นระดับ9ได้เวลาเพียงเดือนนิดๆเท่านั้น พวกเจ้าก็เห็นการประทะเมื่อสักครู่แล้วว่า Ye Yuan ไม่รับบาดเจ็บเลยแม้แต่น้อย ในขณะเดียวกัน พลังของเขาก็มากพอที่จะสร้างปัญหาให้กับซูหยินห่านได้ เลิกพูดถึงเจ้านั่นได้แล้ว เจ้านั่นน่ะ ในขณะนี้ดูเหมือนคนที่อยู่คนละโลกกับสองคนนั้นไปแล้ว แต่หากให้ข้าเดา ข้าว่าอีกไม่นาน เจ้านั่นคงกลายเป็นศิษย์หลักแห่งนิกายเมคาลาตีแน่นอน ซึ่งสิ่งเหล่านี้แม้ศิษย์พี่หลงยังไม่มีคุณสมบัติที่เพียงพอเป็นได้ การต่อสู้ระหว่างศิษย์ 20 อันดับแรกแห่งหอนักสู้ มันไม่ใช่ว่าจะได้กันง่ายๆ และเมื่อเหล่าศิษย์ระดับเทวะได้มีโอกาสได้ดูเช่นนี้ มันจึงเป็นธรรมดาที่พวกเขาจะหยุดคุยเรื่อง Ye Yuan ไปก่อน แต่ Ye Yuan ก็อาจมีฝีมือเหนือความคาดหมายสำหรับพวกเขาจนบางที พวกเขาเองก็ไม่อยากคิดจะสู้กับ Ye Yuan เท่าไหร่ แต่ความตกตะลึงเหล่านั้นของพวกเขาไม่อาจจะสู้กับการปะทะของสองยอดฝีมือได้ ในขณะนี้ศิษย์ระดับเทวะประมาณ 400-500 คนได้อยู่ในสำนักตานวู แต่จะมีเพียง 100 คนเท่านั้นที่จะติดในอันดับแห่งหอนักสู้ และพวกเขาทั้ง 100 ก็ต่างเป็นผู้เชี่ยวชาญทั้งสิ้น และศิษย์ระดับเทวะที่มีฝีมือในระดับลินเทียนเฉิน ซึ่งก็มีไม่น้อยเลยทีเดียว พวกเขาก็ต่างเป็นศิษย์ธรรมดาธรรมดาในหมู่ศิษย์ระดับเทวะ ดังนั้นจึงเห็นได้ชัดเลยว่า ความแข็งแกร่งของ Ye Yuan แข็งแกร่งกว่าพวกเขาแน่นอน แม้แต่เหล่าศิษย์ระดับเทวะที่อยู่หลัง Ye Yuan ในขณะนี้ก็ต่างรู้สึกกระดายใจที่ด้อยกว่า Ye Yuan เช่นกัน จู่ๆทุกคนที่ดูก็รู้สึกได้ถึงอะไรบางอย่างจนพวกเขาได้ลุกขึ้นมาในทันที มันคือพลังเพิ่มขึ้นอย่างฉับพลันของใครบางคน ใครจะไปคิดว่าจู่ๆ Ye Yuan ก็จะสร้างคมดาบเทพอัศนีบาทม่วงทองขึ้นมาได้ และทันใดนั้นมันก็เกิดแรงดันอันมหาศาลพวยพุ่งออกมาจากร่างกายของ Ye Yuan ทันที ในขณะนี้ตัวร่างของ Ye Yuan มันได้ลายล้อมไปด้วยคมดาบสายฟ้าที่แหลมคมเกินฝ่าคมดาบทั่วๆไปซูหยินหานและวูหลัวเฉินที่กำลังปะทะกันอยู่อย่างดุเดือดได้หยุดชะงักลงในทันทีที่รู้สึกถึงแรงดันอันมหาศาลนี้ แต่ Ye Yuan ก็ไม่รีรอแต่อย่างใด เขาใช้คมดาบของเขาฟาดฟันไปที่ซูหยินหานในทันที ซูหยินหานสกัดคมดาบนั้นได้อย่างทันท่วงที และในจังหวะนั้นเอง มันก็เป็นช่องว่างให้วูหลัวเฉินได้จู่โจม แต่ด้วยพลังของเขา มันก็ไม่ง่ายเลยที่วูหลัวเฉินจะโจมตีได้ คมดาบเล่มนี้มันทำให้หัวใจของซูหยินหานเต้นไม่เป็นจังหวะเลย จิตสังหารที่แผ่ออกมาจากคมดาบนี้ มันช่างน่าสะพรึงกลัวอย่างยิ่ง อย่างกับว่ามันสามารถฉีกร่างของเขาออกเป็นสองท่อนได้อย่างง่ายดาย หากเขาป้องกันด้วยพลังปราณไม่ทันละก็ ป่านนี้หัวของเขาได้หลุดออกจากบ่าไปแล้ว ในช่วงเวลาที่ซูหยินฮานกำลังกังวลคมดาบตรงหน้า เขาก็ต้องรับมือกับการโจมตีของวูลั่วเฉินอีก แล้วเขาจะสามารถหลบสิ่งเหล่านี้ได้อย่างไร เขาได้ถอยออกไปครึ่งจังหวะและกระโดดออกมาจากจุดๆนั้นไปไกลที่สุด ในเสี้ยววินาทีนั้น Ye Yuan หยิบดาบเล่มหนึ่งออกมาจากแหวน และฟันยูหยินฮานต่อทันที มีคนเคยบอกไว้ว่า ปฏิกิริยาของซูยินฮานนั้นไวเป็นอย่างมาก ปฏิกิริยาของเขาไม่เพียงจะช่วยให้เขาสามารถหลบคมดาบอันน่ากลัวของ Ye Yuan เท่านั้นได้ แต่มันยังสามารถหลบการโจมตีของวูลู่เฉินได้อีก แม้กระนั้นซูยินฮานก็เกือบจะเอาตัวไม่รอดจากคมดาบนั้น ในขณะที่เขาหลบดาบไปพลางๆ จู่ๆก็มีคมดาบอีกมากมายพุ่งตามมา ในขณะนี้เสื้อผ้าของซูยินฮานขาดหลุดลุ่ยพร้อมกับสภาพที่ซอมซอเต็มที ท่าทางของซูยินฮานในตอนนี้ไม่ต่างจากขอทานเลยแม้แต่น้อย เขาไม่เหลือเค้าโครงของนักสู้1 ใน 10แห่งหอนักสู้เลย เครื่องรางวิญญาณ นั่นมันเครื่องรางวิญญาณของจริงงั้นหรือ ศิษย์เหล่านั้นรู้จักดาบที่ Ye Yuan ถือในมือดี และเมื่อเห็นเช่นนั้น พวกเขาก็ต่างตะโกนออกมาด้วยความตกใจอย่างที่สุด ภายในสำนักดานบูแห่งนี้ นอกเหนือจากหอคอยจิตมายา ก็มีเพียงเบื้องบนเท่านั้นที่ถือครองเครื่องรางวิญญาณ แล้ว Ye Yuan ไปได้มันมาจากไหนกัน ทันทีที่ Ye Yuan เรียกดาบเสียงหัวออกมา ความโกลาหลก็ได้เกิดขึ้น ภายใต้แดนไร้สิ้นสุดแห่งนี้ การถือครองเครื่องรางวิญญาณเป็นอะไรที่เหนือกว่าจินตนาการของทุกคน จำนวนของเครื่องรางวิญญาณทั่วรัฐฉินมีไม่ถึงหยิบมือเท่านั้น แต่หนึ่งในเครื่องรางวิญญาณกลับอยู่ในมือของ Ye Yuan หลังจากที่ทุกคนต่างตกตะลึง สายตาของทุกคนก็ต่างจ้องไปที่ดาบนั้นด้วยความโลภ คนคนนี้ทำให้ผู้คนที่ชื่นชมและเกลียดได้ในเวลาเดียวกันจริงๆ เครื่องรางวิญญาณทั้ง8นั้น ช่วยเพิ่มพลังให้กับผู้ถือครองเป็นทวีคูณหลายเท่า โดยเฉพาะเครื่องรางวิญญาณประเภทโจมตีอย่างดาบเสียงหัว แต่พลังของเครื่องรางวิญญาณที่ Ye Yuan ถืออยู่ Ye Yuan สามารถดึงออกมาได้เพียงไม่ถึง10จาก100ส่วนเลยด้วยซ้ำ หากผู้ถือครอง มีระดับพลังอาณาจักรก่อเกิดนภาก็จะสามารถดึงพลังที่แท้จริงของเครื่องรางวิญญาณนั้นออกมาได้ แต่การที่เครื่องรางวิญญาณอันล้ำค่านี้อยู่ในมือของผู้ที่มีพลังเพียงแค่อาณาจักรแก่นแท้แห่งปานดับ9มันเป็นอะไรที่เสียของเป็นอย่างมาก จากสิ่งล้ำค่าระดับพระเจ้า กลายมาเป็นของที่ไร้ค่าในทันที Ye Yuan เหมือนความวุ่นวายเหล่านั้นพร้อมกับถามออกมาอย่างนิ่งๆตอนนี้ข้าพานางไปได้หรือยัง ทันทีที่คำกล่าวเหล่านั้นถึงหูของหลิวลัวซุย นางก็ขนลุกขึ้นไปทั่วร่างด้วยความกลัว ไม่ว่าอย่างไง นางก็ยังมั่นใจว่า Ye Yuan ไม่มีทางเอาชนะซูหยินฮานได้ เพราะซูหยินฮานเป็นถึง1 ใน 10แห่งหอนักสู้ Ye Yuan แกบังคับข้าเอง ซูหยินฮานรู้สึกโกรธเป็นอย่างมากที่สุด ในตอนนี้ไม่ว่าอย่างไงเขาก็ต้องฆ่า Ye Yuan ลงให้ได้ ขณะที่กล่าวเสร็จ จู่ๆแรงดันลมปราณอันน่าสยดสยองก็โผล่พุ่งขึ้นมาออกจากร่างซูหยินฮาน พวกเขาทั้งสองรีบยกมือขึ้นตรงหน้าและสร้างโล่ลมปราณในทันที และแรงดันลมปราณอันรุนแรงได้ปะทะเข้ากับเกาะลมปราณสีเหลืองอ่อนจนสะเทือนไปทั่ว ผู้คนรอบนอกต่างก็ได้รับแรงดันเหล่านั้น จนทำให้หายใจไม่ออก แรงดันเช่นนี้วรยุทธ์ระดับ2ขั้นสูง หัตถนภาพลิกสวรรค์ Ye Yuan ต้องระวังให้ดี หูรัวเฉินกล่าวเตือนด้วยใบหน้าที่เคร่งขรึม สีหน้าของ Ye Yuan ในขณะนี้ไม่ต่างอะไรกับวูรัวเฉินเช่นกัน เขาไม่คิดเลยว่าสุหยินฮานจะมีไม้เด็ดซ่อนอยู่เช่นนี้ Ye Yuan ตั้งดาบของเขาโดยสีหน้าที่ตื่นเต้นอย่างมาก และตลอดมาเขาไม่เคยมีสีหน้าให้ตื่นเต้นขนาดนี้มาก่อนเลย Ye Yuan แกกระตุ้นให้ข้าอยากฆ่าเจ้าเอง ได้ข้าจะตอบสนองอย่างสาสม จงตายไปซะ Ye Yuan เกาะลมปราณที่เหลืองอ่อน เริ่มเกิดรอยร้าวขึ้นเรื่อยๆ การโจมตีครั้งต่อไป มันคงเป็นอะไรที่น่าสะพรึงกลัวเป็นอย่างมากหยินหานหยุดซะ จู่ๆก็มีเสียงอันนุ่มลึกดังเข้ารูหูของซูหยินหาน